สวัสดีครับมันลงมาโปรแกรมวันนี้เรามาขายกาชาปอง
สวัสดีค่ะ
labubu กันรอบที่สองนะครับ
ที่บิ๊กซีรังสิตนะคะ
เรา
เราได้สีน้ำตาลไปแล้ว
อาจจะได้ Care Bear ก็ได้
แล้ววันนี้เราจะ
คงต้องใส่
ลงมาแล
กรุณาใส่เหรียญ้สุดท้าย
ว
ต้น cry baby ครับ
ไหนดูสิ
นี่ครับ
Cry Baby ตัวไหนชี้หน่อย
ตัวแบบที่เป็นดอกสีขาวอะครับ
มีไหมเราได้สีอะไรกัน
ดอกไม้ สีขาว
สีขาวไม่มีโชว์
ไม่มีโชว์ครับ
อ้าววันนี้
เดี๋ยว ผมแกะโชว์นะคะ
เดี๋ยวให้น้องโปรแกรมแกะ แกะได้เหรอลูก
ฝากเงินหน่อยครับ แกะได้ครับ อ้าว
ได้ไหม
ไม่ใช่ครับ สีชมพูอ่อน
ตกลงได้สีอะไรครับ
สีชมพูอ่อน
สีชมพู
อ่อนเนี่ยครับ สีแบบเนี้ย
แกะออกไหมครับ
ได้ครับ ต้องใช้แรงเยอะหน่อย แป๊บนึงนะครับ พลังซุป
ระวังบาดนิ้วนะ ได้ไหม
มัน พลังซุปเปอร์
ได้ไหม ได้เปล่า
แม่นกฝากแกะหน่อย ฝากแกะ ฝากแกะหน่อย
เดี๋ยวเราช่วยน้องโปรแกรมแกะก่อนนะคะ โอ้ กระเด็นออกมาแล้วค่ะ
หักแล้วครับ นี่ครับ นี่คือน้อง cry baby อันนี้น้อง labubu อันนี้ผมแขวนไว้กับโทรศัพท์นะครับ ได้น้องมาแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมันกดกระดิ่งช่องมันนกน้องโปรแกรมด้วยนะคะ บ๊ายบาย